Artificial love. Artificial love.
โอ้ยกี่โมงแล้ววะเนี่ย บ้านหน้าต่างไม่มี ก็สวัสดีครับผม Sixfreak นะ เดี๋ยวลดเสียงก่อนดีกว่า รู้สึก ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่ค่อยปรับอันนี้เลยเพลงเสียงเพลงเลย เอาสัก28แล้วกัน โอเคนะ วันนี้เรามาทำอะไรกันดีนะ ก็วันนี้ผมจะมาทำไอ้ ทำไร่ทำสวนนะ ทำไร่ทำสวน ตอนเย็นเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตนอนก่อน ก็เริ่มมามีอยู่ว่า ไอ้พื้นที่ที่ผมมาตั้งอยู่เนี่ย ค่อนข้างทุรกันดารนะ คือมาสร้างบ้านในถ้ำในภูเขานะมันก็สวยดีนะ แต่ว่า คือแบบ พื้นที่ในการ ไม่ใช่พื้นที่ดิเขาเรียกว่าอะไรอะแหล่งอาหารมันค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะ เนี่ยพอไปตรงนู้นมันก็เป็นทะเลทรายแล้วไง แล้วไปถึงแหล่งอาหารจริงๆนู่นเนี่ยก็แบบค่อนข้างไกลอยู่นะสำหรับใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ผมจะรู้ดีนะ แล้วก็เสบียงผมก็มีไม่ค่อยเยอะนะ มีหมูชิ้น8ชิ้นนะฮะ วันนี้ผมก็เลยตัดสินใจแล้ว จะมาทำไร่ทำสวนกันนะ เนื่องจากว่ามีแฟนคลับที่นานๆทีจะมีครั้งหนึ่งนะ ก็แนะนำว่าให้ผมเนี่ยไปทำไร่ทำสวนดีกว่า แต่ดูสิฮะ พื้นที่ ค่อนข้างที่จะแคบนะ ตรงนั้นก็จะเป็นทะเลทราย แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ ผมจะมาทำลา เอ้ยเจ็ดทำได้ทำลา ทำนาบนหลังคานะ โอเค ก่อนที่จะทำนา เราก็มี iron hoe นะ ถามว่าผมไป craft ตอนไหน ก็คือแบบก่อนหน้านี้ผมถ่ายคลิปไว้นะ แต่เนื่องจากว่า footage มันยังไงอะไม่ก็โอเคนะ ก็เลยมาถ่ายใหม่ โอเค มีที่พรวนดินนะ มีดินสำหรับเพาะปลูก แล้วก็ทีนี้เราจะทำแบบตกแต่งด้วยไง ให้มันดูสวยงามกว่านี้หน่อยนะ เราก็จะเอาไม้แบบ ไม้อะไรดี ไม้สีนี้ดีกว่า สีนี้สวยกว่า ให้มัน ให้อารมณ์แบบ มันให้อารมณ์อะ ก็สำหรับใครที่ ดูคลิป part ก่อนๆของผมนะ ก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างนะ เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้ผมปลูกต้นไม้เอาไว้คือไม่เชิงปลูกหรอกมันขึ้นตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็ไปตัดมันนะ ให้มันเหี้ยเลยนะ กองป่าไม้ไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะ ยังขาดของอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวเราไป craft ที่หลังได้ ที่นั่นก็คือไอ้ bucket ถอยมันไปช่องเดียวกันดิ จริงๆการทำอย่างนี้เป็นอะไรที่เปลืองเนี่ยเพราะว่า ไอ้ไม้ดิบอย่างเงี้ยผมสามารถเอาไปทำไม้แปรรูปได้ค่อนข้างเยอะนะ โอเคผมจะปลูกเป็นร่องๆนะก็คือว่า ผมจะเอาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำนะฮะ ร่องน้ำแล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ปลูกข้าวนะ ถามว่าทำไมผมถึงทำแบบนาอย่างนี้ก็ ยังไงมันจะได้ดูแลรักษาง่ายนะ โอเค เอาประมาณไหนดีเอาสัก ประมาณนี้แหละ เอาเป็นตัว H ก็ได้จะได้ดูแบบ ดูมีอะไรหน่อย ดูมีอะไรกันหน่อย In fact คือ ผมอยากจะปลูกหลายอย่างนะไม่ใช่แค่ ข้าวในการค้าพวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคทำไมมันดูแบบมันแลดูไม่เท่ากันเลยวะเนี่ย ตรงนี้มีช่องเดียวนะบลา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  มันดูตลกแปลกๆอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะตัดไป ช่องนี้กันนี่ตัดช่องนี้ นี่ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงใต้ข้างหน้าเนี่ย ผมแพลนไว้ว่าอาจจะไปทำแบบพวกรางรถไฟหรือไม่ก็ไอ้ อะไรนะเรือนกระจก โอเคเราได้ละ ตรงกลางนี้ผมจะปลูกไอ้นี่ปลูกข้าวนะฮะ และพื้นที่ที่เหลือก็ เอาไว้ปลูกแครอทอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือถ้าผมลืมก็ <laughs> ไปวางมั่วๆแล้ว ปลูกอะไรก็ปลูกไปเถอะ โอเคต่อไปก็ bucket นี่ เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเรียงเองแล้วมัน จัดให้เสร็จสับเลย โอเคไหนๆเราก็มี bucket แล้วเดี๋ยวเรามาทำไอ้นี่ด้วยน้ำพุด้วย ทีนี้แหล่งน้ำ สูงไป อีกหน่อยต้องหาเวลา ทำจุด landmark ไว้แล้วว่าตรงนี้คือพื้นที่ที่ลงไป dungeon นะ นี่ sugar cane เดี๋ยวเราเก็บมาด้วย เผื่อเรา craft ไอ้พวกน้ำตาลนะ เนี่ยในเนี้ยมีสไลม์ แต่ผมขี้เกียจลองไปตีมันเนี่ย มีแหล่งทางไม่ไกลไม่ตักตลกดีวะ เดินไปตั้งไกลเลย โอเค อ่าฮะ โอเคทีนี้ผมรู้สึกว่ามันยังไอ้ตรงปลายตรงนี้มันยังดูแบบ น้ำน้อยไปหน่อย เดี๋ยวเราจะเทเพิ่มอีกนะ ได้ไหมวะ แค่ตรงกลางไม่เป็นไรหรอก อ่าฮะ โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ใช่เราลืมไปที่ว่าลืมฟาร์มเมล็ดข้าว เกมนี้เรากินหญ้าเป็นอาหารนะ In fact เราเจอ3เมล็ดแล้ว ใกล้เย็นละเดี๋ยว เท่าไหร่วะประมาณ10นะ อันนี้ใกล้เย็นแล้วแต่ตัวเราก็เริ่มหิวแล้ว โอเคไปพักกันก่อนนะ ก็ใช่ โอเค <laughs> อาชิเมะขึ้นเลย สไลด์ไปแล้ว ประเด็นคือเสียงไม่เหมือนวอร์เนี่ยนะ เดี๋ยวนะทำไมมันหายากแปลกๆวะ โอเคได้ประมาณนี้ก็ ประมาณนี้ก่อน เนื่องจากว่าไอ้ เมล็ดหญ้าเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากนะ มันแห้งไปวะเนี่ย เอานี้หน่อยกันชูการ์เคน โอเคดูดีไม่น่าเกลียด <laughs> ต่ออย่างนี้เลย เนี่ยเหมือนสัญญาณโทรศัพท์เลยเนี่ย <laughs> โอ้เวละ โอเค ไหนๆก็ได้เดี๋ยวเราไปหาเพิ่มดีกว่า เป็นความอินดี้ของผู้พัฒนานะ เกมอื่นเขากินข้าวหอมมะลิกินข้าวกล้องกันไอ้นี่กินอู้ตกหลุม กินหญ้าเป็นอาหาร แถวนี้ไม่มีแต่เนี่ย sugar cane อะไม่เคยมี ต้นหญ้าเลย สงสัยเราต้องไปหาตามแหล่งที่เราหาอาหารแล้ว โอเคเดินทางไกลแล้ว แถวนั้นน่าจะเยอะอยู่ ชึบ ไอ้สาลายข้างล่างนี่เอามาใช้ได้ไหมเนี่ย ปลูกต้นไม้ด้วย Deal Receive Unlock อ๋อ อันนั้นเอาไว้นี่นะเอาไว้ย้อมสี มันมีหนังเน่าอย่างนี้ น่าจะมีซอมบี้โดนเผาตายนะ โอเคต้นหญ้าตรงนู้นเต็มเลยเดี๋ยวเราไป ถางๆเอานะ เนื่องจากเราทำนาขนาดใหญ่อาจจะต้องเก็บไว้เผื่อเยอะนะ อะไร มอสบล็อก บล็อกตะไคร่ สงสัยอีกหน่อย part หลังๆมันต้องย้ายถิ่นฐานไปตรงนี้แล้วแหละ รู้สึกตรงนู้นนี่ ก็กระดาน มีตแถวนี้มันมีแบบทั้งหมูทั้งเห็ดเป็ดไก่นะแล้วก็มี อะไรนะ ที่ย้อมสี ต้นไม้ โอเคไหนๆก่อนกลับนะก็ ฆ่าสัตว์แถวนี้เล่นนะ ตะวันเหรอใช่ได้ไหม นี่ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย หน่อย ลืมไปมัน critical ได้ ดาบ critical ได้เดี๋ยวคอยดู โป๊ะนี่นะ โอ้ frame ตก frame ตก ชาร์จ นี่ <laughs> อันนี้ถ้าแฟนคลับไม่บอกเนี่ยผมไม่รู้เนี่ยเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมมาครับนานมาก อันนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย อะไรวะต้นหญ้าสีสดขนาดนี้ไม่มีเมล็ด อันนั้นก็จุด spawn จุดเกิดของเราในตอนแรกนะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจตรงพื้นที่นั้นดู นะมีพื้นที่ให้สำรวจอีกแล้วว่ะเดี๋ยวจะต่อพื้นที่ก่อน ต่อทางก่อน อุ้ยจะมืดเลยดีกว่า เอาท็อปมาไหมโอเคเดี๋ยวเราบุกไม้ก่อนนะสร้างแลนด์มาร์ค สงสัยอีกหน่อยผมต้องทำเตียงสำรองไว้อะเผื่อแบบเราไปเดินทางไกลแล้วก็แบบ ติดมืดติดมืด เอ้ย เสียงแกะนี่ไง โอเค ไป เราได้ตั้งแคมป์แล้วคุณผู้ชม หิวเนี่ยโอเคกิน ยอมสีได้ไหมวะ ต้องยอมขนแกะก่อน เกะ ว่าแล้ว Critical ชาร์จ Critical นี่ไงเรียบร้อย ผมแบบฟรี วันนี้ผมมาสำรวจพื้นที่โดยรอบ เนื่องจากว่าจะต้อง เก็บสัมภาระบางอย่าง ทำกล่องทำอาหารกินเองนะในการทำไร่ทำนานะ แต่เนื่องจากว่าพื้นที่ที่เราอยู่นั้นเป็นพื้นที่ทุรกันดาร ขณะนี้ผมเลยต้องมาตั้งแคมป์เดินทางไกลนะเพื่อเอาวัตถุดิบลับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะ อย่างที่ ประโยคยอดฮิตในข้อสอบ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ว่ะเดี๋ยวนะ อุ้ยหนามากเลยครับ โอเคเดี๋ยวนอนบนต้นไม้กัน มีงูหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนี้ minecraft แม่งฉลาดนะมีเต่ามี สัตว์หลายอย่าง โอเค ทำไม อ๋อผลิไปผลิไป คุณผู้ชมครับ ผมมีแผนใหม่ครับผม ก็คือเราจะเข้าไปสำรวจพื้นที่ตรงนั้นด้วยแหละ แต่ว่าทีนี้เสบียงที่เราเก็บมันเนี่ยมันค่อนข้างดีเยอะนะ แล้วก็แต่ว่าไอ้โซนที่เป็นไอ้ต้นหญ้าเนี่ยเราเก็บมาได้ไม่ค่อยเยอะนะ เราก็เลยมีแผนว่าจะตั้งแคมป์ตรงนี้นะเป็นพื้นที่ที่พักชั่วคราวนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราฟาร์มจน ถึง นะเขาเรียกว่าอะไร ฟาร์มได้มากพอนะเราก็จะกลับไปที่บ้านนะ ตอนนี้เราจะ อยู่พื้นที่แถวนี้สักพักนะ โอเคเดี๋ยวเรา ทำพื้นที่พักง่ายๆ เฮ้ยมีสไลม์เนี่ยจะนอนได้ไหมเนี่ย เชฟอยู่ข้างล่างเนี่ย มันมีโจรเนี่ยประเด็นอะ เราตั้งตรงนี้แล้วกัน โอเคนะเดี๋ยวเราจะสร้างแคมป์แบบง่ายๆนะ ชึบ วาง พอวางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปสำรวจไปพื้นที่ที่ผมบอก เอาประตูมาด้วยไหนๆได้เอาประตูแล้ว โอเคแล้วก็จะได้ บ้านพักตากอากาศนะฮะ โอเคที่เหลือก็ สเปซเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลยนะ มีโจรตรงนู้นด้วย